สวัสดีครับผมวันนี้ผมภูนะครับ ก็วันนี้ หลังจากที่ทำงานมาหลายวันนะครับ ก็เพิ่งจะมีโอกาสหยุดนะครับ วันนี้ผมก็อยากจะพาทุกคนนะครับ มาดู มาเดินเที่ยวนะครับ ที่ Chaina Town นะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังอยู่ที่ Chaina Town นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ประมาณ ห้าหก โมงของเวลาที่นี่นะครับ สิงคโปร์นะครับ แล้วก็คนเยอะมากครับ คนเยอะจริงแล้วก็ที่เนี้ย จริงๆผมก็อยากจะมาหาซื้ออะไรเล็กๆน้อยๆแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะลองเดินเล่นกันแถวๆนี้ฮะเดินไปเรื่อยๆดูว่าที่เนี่ย Chaina Town มีอะไรบ้าง แล้วก็หน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ก็เริ่มจากออกมาจาก เอ็ม อาร์ ที นะครับ ผมมาจาก เอ็ม อาร์ ที ของ อ ทางวูดแลนด์สีแดงนี่ผมต้องต่อไป สองที่นะครับ ไปลงดอบบี้เกาคือสีม่วง แล้วก็ มาลง Chaina Town นะครับ ซึ่ง บรรยากาศก็คึกคักครับ เพราะว่าหลังจากที่ทางสิงคโปร์ได้เปิดเฟสให้คนสามารถนั่งทานอาหารได้ ก็เริ่มกลับมามีบรรยากาศของผู้คนนะครับ จากตอนแรกที่จะเงียบเหงามากนะครับ ตอนที่ปิดเป็นเฟสสองที่นี่นี่คือเป็น แทบจะร้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือทุกอย่างก็เริ่มกลับเป็น ปกติแล้ว โอ้ มีฝรั่งด้วย นานๆจะเห็นฝรั่งผมทองนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่นี่จะเห็นแต่คนเอเชียก็คือเห็นคนจีนคนมาเลเยอะนะครับ เรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ที่นี่นะของถูกมากนะฮะ เราจะเห็นว่า บางทีอ่ะเรามาซื้ออะไรที่ ที่อยากได้ที่เนี่ยก็ได้ได้ถูกเยอะครับ ผมพยายามจะเดินให้มันมือนิ่งที่สุดนะครับ ภาพจะได้ ไม่สั่นนะครับ แต่มันก็ยังสั่นอยู่ดีจริงๆก็คือถ้าเราหยุดเดินถึงจะเห็นเนาะ ประมาณนี้โอ้ใช่ โอเค จริงๆอ่ะอยากได้รองถุงเท้านะเพราะว่าถุงเท้าที่ทำงานก็เริ่มขาดแล้วนะครับใช้มาเกินหกเดือนแล้วก็สภาพเยินแล้วตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะเจอไหมนะ คือ เราก็อยากซื้อแบบถูกๆเหมือนที่เราซื้อที่ไทยอ่ะ ไม่คือถุงเท้าเราก็ไม่อยากซื้ออะไรที่มันแพงใช่ไหมฮะ แต่ว่าที่ห้างก็ขายเป็นแบรนด์ราคาแรงๆนะฮะ โอ้โอ้ถ้วยราคาถูกมากเลย ถ้วยราคา สามอันสิบเหรียญก็คือ ไปซื้อที่ห้างนี่ อุ๊ยสวยจังเลย เออผมแต่ว่าผมเพิ่งซื้อถ้วยไปวันเนี้ย ผมเพิ่งซื้อถ้วยไปเออจริงผมก็อยากได้ช้อนนะ เดินดูไปเรื่อยๆแล้วกัน ผมเพิ่งซื้อถ้วยไปแบบสีขาวๆไม่มีอะไรเลย ราคาประมาณหกเหรียญกว่า เพราะว่าถ้วยเก่าแตกแล้ว นี่มีร้านอาหารนะครับ ร้านอาหาร เหมือนจะมีร้านอาหารไทยแถวนี้ด้วยนะอุ๊ยแต่น่ารักจัง เสื้อเหลืองเสื้อเหลือง <laughs> เอ่อเราลองเดินไปเรื่อยๆนะ อ่าเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้า ตรงนี้ก็โอ้ยข้างตรงนี้ครับ ไม่มีแล้วเป็นจะเงียบๆ เราลองไปทางขวาดูดีกว่า ทางขวานี่จะมี เป็นร้าน อาหารนั่นแหละฮะ แล้วก็ ดื่มเบียร์อ่าเดินไปเลยแล้วกัน นี่หรือเปล่าร้านอาหารไทย ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ข้างหน้าข้างหน้า อุ้ยหมีแพนด้าน่ารักมากเลย หมีแพนด้าน่ารักมากเลย อุ้ยอยากใส่เลยอะ ตัวละห้าสิบห้าดอลจ้า บ๊ายบาย ไม่ไหว ราคาแพงไป ขนาดกระเป๋ายังสามสิบห้าดอลเลยอะ คือถ้าใส่อีกกระเป๋านี้ไปทำงานเชิดๆนะ สวย แต่ว่ายังไม่อยากยังสู้ราคาไม่ไหว คือจริงๆอะซื้อได้นะ แต่ผมแบบไม่ค่อยอยากจะควักซื้ออะไรที่มันแพงแพงอะฮะ อะไรที่มันถูกกว่าสิบเหรียญนะชอบ นี่นี่ไงร้านอาหารไทยครับ สวัสดีไทยรีสอร์ทโอ้ เจอแล้ว เจอแล้วฮะ เจอแล้วฮะ ร้านอาหารไทย ส่วนใหญ่อาหารไทยเมืองนอกราคาแพงมากครับ เราก็ไม่ค่อยจะมีได้มีโอกาสนั่งกินเท่าไหร่หรอก เราก็ได้แต่ดูแล้วก็ฟินไปคิดว่า เขาจะทำชาเย็นเหมือนบ้านเราไหมนะ เพราะว่าผมกินชาเย็นที่นี่คือ ไม่ได้เลยจริงๆ แต่ว่า เอานี่ไงเมนู โอ้ยคิดถึง คิดถึงพวกอะไรอ่ะ คือปกติเราก็ไม่ค่อยได้กินต้มยำกุ้งอะไรเท่าไหร่หรอกอยู่แล้วนะบ้านเรา ส่วนใหญ่เรากินอะไรกะเพราหมูกะเพรา กะเพราไข่ดาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ข้าวกะเพราอะไรเงี้ยข้าวผัดก็อ่าอะไรนะ ผัดไทยใช่ผัดไทย ตอนนี้ก็เริ่ม จะมืดแล้ว แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้ามันมืดนี่กล้องผมจะถ่ายเห็นภาพได้โอเคหรือเปล่า นะครับ นี่นี่ก็เป็นร้านที่มี เยอะแยะไปหมดฮะ เยอะแยะไปหมด นี่ฮะลูกแก้วทั้งหลายเลย แล้วก็พวกของ อืมเขาเรียกอะไรอะ พวกเครื่องประดับอะครับ อืม กระโปรงกระเป๋ามาซื้อที่นี่ถูกมากเลยนะจำได้อยู่ มาซื้อที่นี่คือแบบ ถูกถูก ที่นี่ก็จะมีอย่างเงี้ยมันจะเป็นซอยไปเรื่อยๆ เป็นแยกเป็นแยกไปครับ แล้วก็แต่ละแยกก็จะขายของเยอะนะครับ อ่าฮะ ดู architecture ครับตรงนู้นครับ แล้วก็ ฝั่งนู้นครับ นี่ อุ้ยร้านนั้นมีหมีแพนด้า เราลองเดินไปดูดีกว่า ถ้ามีแพนด้าถูกๆเดิน ปกติที่นี่เขาดีครับ เขาแบบว่าเราข้ามถนนนะ เขาก็จะจอดให้ เขาไม่เหยียบคันเร่งเวลาเห็นคนเดินข้ามถนนนะครับ อู้มังกรครับมังกร โอ้ถ้าผมเป็นคนชอบมังกรนี่ผมเห็นแล้วผมคงจะแบบโอ้โห หมายถึงว่าความจริงผมก็ชอบมังกรนะ แต่ว่า หมายถึงว่ารูปปั้นมังกรนี่เนี่ย ถ้าคนที่ชอบนี่มาดูนี่โอ้ย เต็มไปหมดเลยเนาะ อืมสวยจังเลยของน่าดูทั้งนั้นเลยนี่ไงหมีแพนด้า หมีแพนด้า หมีแพนด้าที่น่ารักจังเลย จะได้ราคาแรงไปหน่อย ถ้าราคาแบบ ห้าเหรียญสิบเหรียญจะซื้อไปใส่เล่นอยู่ แต่ว่า ราคารุนแรงรุนแรง วิกระเป๋านี้เลิศเก๋ ใส่ไปทำงานถ้าจะเชิดมากเลย ลองถามราคาเขาดีไหมนะ Um, hello, how much is the panda bag?
Is that
The like this one
thirty-five? Thirty-five.
thirty-five.
Thirty-five, yeah.
Same like
Yeah,
same same อ่ะอ๋อโอเค
same, yeah. The color, different color.
อ๋อโอเค Thank you. สามสิบห้าเหรียญจ้าสามสิบห้าเหรียญก็ ถ้าเป็นคนที่ชอบการแต่งตัวหรือแบบอะไรที่กุ๊กเก๋อย่างนี้ก็ถือว่าจ่ายได้นะ ผมเอาไว้ก่อน <laughs> เอาไว้ให้มีอะไรที่ต้องฉลองก่อนแล้วค่อยว่ากัน อ่าเมื่อกี้เราฟังสำเนียงของสิงคโปร์แล้วใช่ไหมฮะ เราจะเห็นว่าเขาจะไม่ได้พูดไอ้พวกแบบเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยสำเนียงเงี้ยมันจะไม่ได้แบบเหมือนที่เราคุ้นเคยสักเท่าไหร่นะฮะ นี่ทุเรียนจ้าวิหนึ่ง for ten แอบถูกอยู่นะ เพราะว่าส่วนใหญ่ เพราะว่าส่วนใหญ่ทุเรียนคือแบบแพงที่เนี่ย เนี่ยทุเรียนแพงมากเลย นี่ทุเรียนแพงมากเลย ทุเรียนจะแบบสิบแปดเหรียญโอ้ยตรงนี้มันเป็นโซนยาก ตรงเนี้ยมันมันมันยังไม่เปิดใช่ไหม ตรงนี้คือบรรยากาศดีมากนะ ผมเคยเดินผ่านตอนที่มันปิดนะ อ๋อนี่เขาเปิดเขาต้องเขาต้องยิงสแกนผม ผมสแกนไม่ได้เพราะว่ากำลังถ่ายคลิปเนี่ยมันจะสแกนแล้วมันต้องปิดคลิป แต่เวลามานั่งกินตรงนี้นะ ผมผมรู้สึกว่าบรรยากาศมันดีมากอะแล้วถ้ามันแบบเนี่ยข้างในมีร้านอาหารนะ โอ้โห ก็แบบฟินอะอันนี้น่าจะเป็นฮอกก้าหรือเปล่านะ ข้างบนอะอันนั้นดูเหมือนมีร้านไอติมนะฮะ แต่ว่าเข้าไปข้างในจะเริ่มเป็นเอ่ออะไรก็ไม่รู้เราออกไปข้างนอกบ้างดีกว่า เดี๋ยวลองไปเดินดูถนนใหญ่นะครับ ถนนถนนฝั่งนี้ อุ้ยพอกลางคืนแล้วมันจะเริ่มมีแสงมีเสียงแล้วที่ประเทศนี้กลางคืนแล้วสวยนะ คือประเทศนี้กลางคืนเขาตกแต่งไฟแบบระยิบระยับมากครับ นี่สี่เหรียญเองมาม่านะครับ อ่าจำได้ละผมเคยซื้อช็อกโกแลตของจีนนั่นแหละ ช็อกโกแลตหนึ่งเหรียญที่ผมกินช่วงที่ไม่มีตังค์ ผมก็มาซื้อที่ไหนเนี่ยแถวๆเนี้ยนะ แต่แต่ว่ามันอยู่ข้างใน เอ็ม อาร์ ที ร้านแวลูมั้ง อืม ตอนนั้นไม่ค่อยรู้ที่รู้ทางเท่าไหร่เอาใหม่กลับไปละนี่ เนี่ยเราจะเห็นรถ เราจะเห็นรถเขาจะจอดเขาเราเดินข้ามถนนได้สบายๆนะครับ ก็ยังไม่เจอถุงเท้าเลยนะครับเออเสื้อแดงน่ารักเสื้อแดงน่ารัก <laughs> อะไรเนี่ยฉัน คือถ้ามีเพื่อนมาอีกสักคนนะแล้วก็เวลา เวลาอย่างเงี้ยแล้วก็เมาแล้วโอ้โหสนุกพอดีแบบแต่ละคนกะไม่ตรงกันเลยจ้า แต่ละคนคือกะแบบ วันหยุดคือแบบ การจะหาวันหยุดที่ตรงกันนี่ยากมากนะฮะ ยากจริงๆดูสิตรงนั้นเริ่มเป็นไฟแล้วตะกี้ตอนที่เรามายังไม่เปิดไฟเลย ตอนนี้เปิดไฟแล้วนะฮะ เปิดไฟแล้วเห็นไหม เปิดไฟแล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปเดินดูถนน ข้างนอกกันแล้วก็ดู หน้าตาของด้านนอกนะครับ ตรงนี้พวกนี้ก็คือนี่แหละฮะ ชอบ น้ำหงน้ำหอม ชอบน้ำหอมก็ มีหมดฮะ แต่ครับผมจำได้ว่าครั้งที่แล้วตอนผมมา ครั้งแรกเมื่อต้นปีอะมกราช่วงนั้นนะ รู้สึกมันเปิดเยอะกว่านี้อันนี้รู้สึกร้านมันปิดไปเยอะอยู่นะ ตอนนั้นรู้สึกว่าร้านมันยังเปิดเต็มเต็มนี่เลย อืม คงเพราะว่าจากโควิดนี่แหละฮะบางร้านก็ปิด ปิดแล้วปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดเปิดบางคนก็ปิดไปเลยอย่างร้านร้านคอมพิวเตอร์ร้านเกมที่ผมชอบไปเล่นอ่ะ โอ้โหแบบดีมากเลยอ่ะมันนั่งอยู่ใน ห้องแอร์แล้วแบบ โต๊ะคอมอะไรคือแบบดีนั่งสบายแบบเจ๋งมาก แต่ว่า ปิดไปแล้วครับตอนนี้คือเจ๊งไปแล้วประกาศขายคอมเรียบร้อยเพราะว่า ปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดคนก็ เจ้าของคงแบบไม่ไหว ก็เลยปิดแม่งเลย เออเราควรจะไปเดินทางนู้นเราจะได้เห็น เราจะได้เห็นหน้าตาของพวก เนี่ยมันจะมีบาร์บีคิวแล้วก็ ก็โซนนี้ก็มีนวดด้วยนะ แล้วก็แบบว่ามีนวดเยอะแยะไปหมดเลยนะครับหลายๆแบบเลยนะฮะหลายๆแบบ แล้วก็ โอ้โห อาหารเกาหลีอร่อยนะผมว่า ผมว่าอาหารเกาหลีอร่อยเพราะผมก็ซื้อน้ำซุปของเกาหลีมากินแล้วทุกวันเนี่ย แล้วผมซื้อราเมนที่เป็นเส้นสำเร็จรูปเส้นสดอะ แล้วก็ใช้น้ำซุป เสื้อแดงนี่เขาคืออะไรอะเห็นยืนเต็มไปหมดเลย Star Distance Ambassador อะไรก็ไม่รู้ อุ้ย นี่มัน sex toy ไม่น่าเชื่อว่าจะเดินมาเจอโดยบังเอิญ อืม ที่นี่ sex toy คือเป็นเปิดกันแบบอย่างเงี้ยฮะ ธรรมดา ถือว่า เป็นเรื่องปกติ หาซื้อกันได้เลยจ้า ติดถนนธรรมดาไม่ต้องแอบแอบซ่อนๆเหมือนบ้านเรา ก็มันเป็นของธรรมดาอยู่แล้วเนาะ ดูข้างในคือมีตุ๊กมีตุ๊กตาแบบ ใครชอบก็เนี่ยเลย <laughs> นะฮะ สา three for ten dollar three for ten dollar พวกถั่วลิสถั่วอะไรนะ ถั่วลิสงเท่าไหร่ ไม่ใช่ถั่วลิสง ถั่วแมคคาเดเมีย อ่ะ ตรงนี้ โอ้ยมุมนี้ไม่สวยเลย เดี๋ยวต้องออกไปข้างนอกก่อน ตรงนี้นี่ อ่า โอเค อ่า มันจะมีสี่แยกหนึ่งนะ ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ใกล้ๆเนี่ย คือแบบ มันเป็นสี่แยกที่เราเห็นแล้วแบบ เออ มันเด่นมาก เพราะมันจะมีเป็นรูปปั้นสิงโต หมูแดดเดียวที่นี่กินง่ายนะฮะ ผมพอดีมีคนซื้อมาเป็นของขวัญให้ผม แล้วผมก็เอามากินอร่อยอร่อย แล้วกินได้นานด้วย แล้วกินได้แบบ กินได้แบบว่าเก็บง่ายอะฮะ เหมาะสำหรับ เหมาะสำหรับเราอยู่เมืองนอกแบบนี้เลย เพราะว่าพวกของสดบางทีมันเสียเสียเร็วเนาะ ต่อให้ใส่ตู้เย็นก็เถอะ แล้วเราบางทีเราก็ไม่ได้มีเวลาจะมาทำ อู้น่ากิน ไม่ได้มีเวลาจะมาทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ โอ้ คนต่อคิวเยอะมากเลยร้านอะไรเนี่ย ดูดิไปถึงนู่นเลย ถ้าจะอร่อยเนาะ ร้านนั้นถ้าจะอร่อย คนต่อคิวเยอะมากเลย วันนี้วันเสาร์ครับ วันนี้วันเสาร์ วันนี้เป็น Saturday คนก็เลยเยอะนะครับ นี่เราเห็นแบบพวกโต๊ะทั้งหลายแหล่ Architecture นะครับ เราจะเดินไปตรงสี่แยกนะ เราจะเดินไปตรงสี่แยก เนี่ยหมูแบบนี้มีเยอะมากเลย หมูแดดเดียวนี่มีเยอะมากเลยดูสิฮะ ยี่สิบเก้าเหรียญ สามสิบห้าเหรียญ อร่อยอยู่นะ อร่อยอยู่นะ อร่อยอยู่นะครับ พวกขนม ไหว้พระจันทร์ก็ราคาแรงอยู่นะ ดูสิ แปดสิบแปดเหรียญ อันนี้ขนาดเซลล์แล้วนะ แต่มันจะมีแบบราคาถูกด้วยนะ คือแบบอย่างดีอะแพง แล้วก็แบบลวกๆอะก็ราคาถูก <laughs> ก็ไม่ค่อยอร่อยผมเคยกินละแบบแบบที่แบบขายถูกๆมันก็ตามสภาพอะเนาะ มันก็ตามรสชาติ โอ้มีรถพยาบาลด้วย นี่ไงสี่แยกสี่แยก เอ๊ะแต่สิงโตอยู่ไหนนะ ไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นแยกไหนที่มีสิงโต หาไม่เจอ แต่ผมคงไม่คงคงคงไม่ข้ามถนนหรอก เพราะว่าเราไม่รู้จะข้ามไปทำไม ฝั่งนู้น เรามาดู นี่ดีกว่า เรามาดูนี่ดีกว่า อ่า โอเค นะฮะ มันจะมีโรงแรม มีโรงแรม มี นั่นก็คงจะเป็นโรงแรมที่เก่ามากเลยทีเดียว โอเค ก็อาจจะยังเก็บได้ไม่ครบนะ เพราะว่า ผมก็ยังไม่ค่อยรู้ จุดอะไรมากเท่าไหร่นะ เราก็เดินไปเรื่อยๆตาม ตามที่ ตามที่ว่าเห็นอะไรเราก็ถ่ายนะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวใหม่ที เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวใหม่อีกทีนะฮะ เอ่อ ที่ไหนก็ว่ากันอีกทีนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะลากันตรงนี้เลยนะกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย